สวัสดีค่ะฟางนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านป่งโกอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิค่ะ เดี๋ยววันนี้ฟางจะพาทุกคนไปทำไม้กวาดทางมะพร้าวกันนะคะ เราไปพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะคุณแม่ นี่นะคะคือปราชญ์ชาวบ้านของเราค่ะ แล้วเราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเชิญคุณแม่แนะนำตัวเลยค่ะ
แม่ชื่อแม่สุรีพร กองสถานจ้า
แล้วแม่ทำไม้กวาดเป็นได้ยังไงคะ
โอ้ ก็มีความรู้สึกว่าอยากเฮ็ดพอได้ใช้ในชีวิตครัวเรือนว่ามันค่อยถูกใจเจ้าของ ว่ามันก็มีวัสดุเหลือใช้เหลือหยังอยู่นำบ้านนี่ล่ะก็เฮ็ดไป
แล้วใครเป็นคนสอนแม่คะ
โอ้ ปู่ตั่ว ปู่สอนว่า อั่น ห่าเลาเฒ่าเลาแก่ไป ห่าเลาเฮ็ดบ่ได้แล้วไผสิเฮ็ดให้สูใช้ว่าซั้น ก็เลยได้ค่อยหัดค่อยเรียนเฮ็ดนำเลามาได้หลายปีแล้วล่ะ
ขั้นตอนแรกเราจะพาทุกคนไปเตรียมวัสดุกันเลยนะคะ
ไม้ไผ่ไปเฮ็ดด้ามมัน ด้ามไม้กวาด
อ๋อ เอาประมาณไหนคะ
เอาไปประมาณ1 เมตรกับอีก80 เซนนี่แหละเผื่อไว้ก่อน
อ๋อค่ะ
เผื่อเราตัดทิ้ง ว่าฮ้อน
แล้วก้านมะพร้าวเราจะเอาไปทำอะไรคะ
เอาก็เอาไว้เฮ็ดวัตถุดิบของอันเฮ็ดไม้กวาดก้านมะพร้าวนี่แหละ
เอาเยอะไหมคะ
ก็เอาจนว่าพอประมาณกำหนึ่งพู้นล่ะเนี่ย แต่เฮ็ดน้อยมันก็บ่น่าใช้ เฮ็ดใหญ่ใหญ่มันจั่งค่อยดี
หลังจากที่เราไปนำก้านมะพร้าวมาแล้ว เราก็จะฉีกใบมะพร้าวออกจากก้านใบ และเราก็จะนำใบก้านมะพร้าวไปเหลาให้เป็นเส้นเล็กๆ และนำไปถักค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำสลักที่เหลาเสร็จแล้ว ไปตอกใส่รูที่เจาะไว้บนด้ามไม้ไผ่ค่ะ
มันกึ่งกลาง มันสิได้เหมาะเจาะ
ไปเริ่มขั้นตอนการถักกันเลยค่ะ
เริ่มต้นมัดสายเอ็นเนี่ย มัดให้มันแน่นให้มันอยู่เนี่ย มัดยึดติดกับลวดนี่แหละเนี่ย
เราจะใช้ก้านมะพร้าวจำนวน 10 เส้นค่ะ
1 2 3 4 5บ่น้อยบ่ใหญ่เกินไป คันเขาเฮ็ดนั่นเขาก็เฮ็ด8นึงดอก แต่แม่บ่เอา8นิ้ว แต่พอเหมาะเหมาะมือกำลังงามพอดีดี เข้าใส่นี่ ดึงขึ้นมานี่ แล้วเราก็ไพเข้านี่มาสอดใส่นี่มันจั่งสิแน่น คันเราบ่มาสอดใส่นี่มันบ่แน่นดอก มันสิเป็นลายของมันเป็นถักคล้ายๆถักเปียไปเนี่ย เนี่ยหลังจากที่ถักแล้วแล้วก็ดึงลวดให้มันแน่นๆ มัดไว้แน่นที่สุดเลยว่าจั่งซี้
เสร็จแล้วเราก็จะตอกตะปูไว้เพื่อให้มันแน่นและคงทนขึ้นนะคะ
สำหรับวันนี้สนุกมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่ได้ให้ความรู้และได้สอนวิธีการทำ สำหรับใครที่อยากทำตามก็ดูได้ในคลิปนะคะ
นอกจากส่วนใบของต้นมะพร้าวจะนำมาทำเป็นส่วนประกอบของไม้กวาดก้านมะพร้าวได้แล้ว น้ำมะพร้าวสดก็นำมาดื่มเป็นยาระบาย แก้ท้องเสีย ขับปัสสาวะ แก้อาเจียนเป็นโลหิต แก้อ่อนเพลีย และยังบำรุงหัวใจด้วยนะคะ
แม่ มึงก็บ่สวัสดี
ไหน
คงหาคอย